ครับนักเรียน พบกันอีกแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะครับ ครับแต่ยังอยู่ในบทเดิมนะครับ นะ นะครับ ก็คือหน่วยที่หนึ่งครับเรื่องครอบครัวพอเพียง นะครับแต่วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การคัดลายมือนะครับ การคัดลายมือนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็คือ นักเรียนสามารถ คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดได้ และข้อสองก็คือนักเรียนสามารถคัดลายมือตัวบรรจง ครึ่งบรรทัดได้ นะครับยากไหมครับนักเรียน นะครับครูคิดว่าไม่ยากสำหรับพวกเรานะครับ นะครับก่อนจะเรียนเรื่องนี้นะครับครูขอ ทดสอบความรู้เดิมของนักเรียนก่อนนะครับ ว่านักเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือแค่ไหนครับ ใช้สมุดเมื่อวานนี้เลยนะครับเมื่อวานก็คือที่วันจันทร์ที่เราสอบ ท้ายบทเรียนหน่วยที่หนึ่งไปนะครับ วันนี้เราจะทำแบบทดสอบก่อนเรียนเหมือนเดิมครับเขียนวันที่ ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า มิถุนายนวันอังคารนะครับที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เราเรียนเขียนกลางหน้ากระดาษว่าทดสอบก่อนเรียน เรื่อง คัดลายมือ นะครับ ทดสอบก่อนเรียนเรื่องคัดลายมือนะครับ ข้อสอบเหมือนเดิมครับมีสิบข้อสิบข้อนะครับนักเรียนก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็ เขียนลงไปใน สมุดของนักเรียนนะครับ ทดสอบก่อนเรียนนี้เราต้องการรู้ความรู้พื้นฐานเดิมของนักเรียนนะครับ นะว่านักเรียนเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป สี่ มาเนี่ย นักเรียนรู้อะไรบ้างในเรื่องของการคัดลายมือ นะครับ พร้อมไหมครับนักเรียน เหมือนเดิมนะครับ ก็คือครูมีเวลาให้ข้อละหนึ่งนาที นักเรียนก็อ่านแล้วก็เลือกเฉพาะ คำตอบที่ถูกต้องเขียนลงในสมุดนะครับ นะครับพร้อมยังครับ ครูให้เวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับเผื่อนักเรียนยังไม่ได้เตรียม นะครับสมุดขึ้นมานะครับต่อไปนี้ทุกวันนะครับที่เรียนภาษาไทย ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้ครบเลยนะครับมีสมุด มีหนังสือภาษาพาที มีหนังสือวรรณคดีลำนำนะครับแบบฝึกภาษาไทย ครับ ก็สมุดดังปากกาดินสอ ยางลบครับ คัดลายมือไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะครับแต่ใช้ตอนสอบอย่างเดียว ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาทำข้อหนึ่งกันเลยครับ ข้อหนึ่งคำถามถามว่า อ่านักเรียนรู้ไหมครับ เน้นย้ำว่ากล่าวไม่ถูกต้อง เวลาข้อนั้นหนึ่งนาทีนักเรียนคิดนะครับ อ่าแล้วลองคิดดูที่เอ๊ะข้อไหนดีเอ่ย ครับต่อไปข้อสองครับ ข้อสองและข้อสามจะอยู่ในหน้าเดียวกัน นะครับนักเรียนลองอ่านข้อสอบดูนะครับว่า ข้อไหนนักเรียนจะเลือกข้อไหนดี อันนี้ข้อสองไม่น่ายากนะครับเพราะเราเริ่มแต่ป หนึ่งมาแล้ว เวลาเราเขียนหนังสือจะเริ่มตรงส่วนไหนก่อนดี ส่วนข้อสามถามว่าตัวจงเต็มบรรทัดเนี่ย เหมาะสำหรับเด็กช่วงไหนดีช่วงชั้นไหนครับ ลองคิดให้ดีนะครับ เสร็จไหมครับ ครูให้ข้อละหนึ่งนาทีนะคิดว่าน่าจะทันนะครับนักเรียน ถ้าเสร็จแล้วนะครับไปข้อสี่และข้อห้าเลยนะครับ ข้อสี่ถามถึงจุดประสงค์นะครับว่า คัดลายมือเป็นจุดประสงค์ตรงกับข้อใดเนาะ ครับส่วนข้อห้านี่ใกล้ตัวนักเรียนที่สุดเลยครับ เสร็จไหมครับ ถ้าเสร็จแล้วเราไปต่อกันเลยนะครับข้อหกและข้อเจ็ดนะครับ ข้อหกเป็นถามเรื่องมารยาทที่ดีนะครับ ส่วนข้อเจ็ดนั้นรู้จักไหมครับพยัญชนะที่มีเชิง พยัญชนะไทยเรามีสี่สิบสี่ตัว เลิกใช้ไปแล้วสองตัวคือขอขวดกับขอคน นะครับ ที่เหลืออีกสี่สิบสองตัวก็ มีทั้งมีหัวและไม่มีหัวนะครับมีเชิงไม่มีเชิง นะครับ ครูก็เลยลองถามนักเรียนดูสิครับว่า ตั้งแต่ที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยรู้จักไหมครับพยัญชนะที่มีเชิง สังเกตให้ดีนะครับนักเรียนไม่ยากไม่ยาก มารยาทก็ง่ายๆนะครับนักเรียนรู้ไหมครับมารยาทในการเขียน ถ้าเสร็จแล้วนะครับไปข้อแปดและข้อเก้าต่อได้เลยนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเชิญครับ ถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับนักเรียนย้อนกลับได้นะครับ ข้อแปดมีเด็กสี่คนนะครับ คนไหนลายมือ คัดลายมือหลักการคัดลายมือที่ถูกต้อง ทำยาวๆนิดนะครับให้คิดนะครับ เด็กสี่คนนี้คนไหนครับมีเก่งมีกล้ามีก้อนและมีกลม เสร็จไหมครับ ครับถ้าเสร็จแล้วไปข้อสิบต่อเลยนะครับ ข้อไหนคือประโยชน์ของการคัดลายมือที่น้อยที่สุดครับ ทุกข้อมีประโยชน์หมดเลย แต่ข้อไหนน้อยที่สุดครับ เช่นเดิมนะครับนักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนขีดเส้นใต้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบกันนะครับว่า แต่ละข้อข้อไหนถูกครับ นักเรียนก็เขียนคะแนนข้อที่ถูกไว้นะครับ เสร็จไหมครับถ้าเสร็จแล้วเรามาตรวจคำตอบกันเลยนะครับ ครูชินมาเฉลยให้แล้วนะครับ พร้อมยังครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับข้อหนึ่งครับข้อไหนถูกเอ่ย คุณครูว่าน่าจะเป็นงองูนะครับ นักเรียนเห็นตรงกันไหมครับ ถ้าใครเห็นตรงกันเหมือนกับคุณครูก็ถูกครับได้หนึ่งคะแนน ถ้าใครคิดว่าไม่เหมือนก็ ใส่ศูนย์ไปนะครับไม่เป็นไร ข้อสองครับข้อสองเป็นขอไข่ นะครับ ส่วนข้อสามเป็นงองู ข้อสี่เป็นขอไข่ครับ ข้อห้าเป็นคอควาย ข้อหกเป็นงองูครับ งูมาเยอะ ไก่ยังไม่มาเลยนะครับไก่ ข้อเจ็ดกอไก่ครับแหมถามไม่ได้ถามมาเลยนะครับเจ็ดกอไก่ แปดกอไก่ครับมาสองไก่เลยนะครับสองตัวเลย เก้างองูครับ และ ข้อสิบข้อสุดท้าย คิดว่าเป็นอะไรครับ คอควายครับ นักเรียนตรวจเสร็จแล้วเรียนเขียน คะแนนไว้ข้างหลังเลยนะครับ ว่าก่อนเรียนเราได้แค่นี้ เดี๋ยวเราเรียนแล้วเราจะได้เท่าไหร่ มากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ ทันไหมครับ ไม่ทันจะรอนะครับ ต่อไปครับ เพื่อเป็นการฝึกนะครับ ให้เรียนลองฝึกคัดลายมือนะครับคัดลายมือ คัดลายมือคำไหนครับ คำที่เรียนเขียนตามคำบอกในเมื่อวานนี้นะครับ นะครับ แต่คำที่หนึ่งก็ดอกกันนิกา คำที่สองก็แกงบวช คำที่สามน้ำหมักชีวภาพ คำที่สี่นานาชนิด คำที่ห้าภูมิใจ คำที่หกหุบเขา คำที่เจ็ดเศรษฐกิจพอเพียง คำที่แปดสุขคาต้น คำที่เก้าดอกอัญชัน และข้อสิบข้อสุดท้าย สีสัน นะครับ นักเรียนก็เอาคำสิบคำนี้ไปคัดลงในสมุดนะครับ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะครับ นะคำละหนึ่งคำก็พอนะครับเอาสวยๆ ถ้านักเรียนไม่มั่นใจนะครับนักเรียนใช้ดินสอก่อนได้นะครับ ฝึกจากดินสอผิดเราใช้ยังลบๆได้นะครับ หรือใครมั่นใจก็ใช้ปากกาได้เลย ที่สำคัญเน้นตัวบรรจงเต็มบรรทัด หมายความว่าถึงจากเส้นล่างถึงเส้นบนนะเต็มครับเต็มทุกตัวนะครับ ได้ไหมครับสิบคำคิดว่านักเรียนจะคัดได้ไหมครับ นี่ครับ ก็ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับนะ ฝากนักเรียนนิดนึงนะครับว่าการคัดลายมือถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ คนไทยทุกคน นะครับเพราะนั้นนักเรียนฝึกคัดลายมือให้สวย นะครับนะ นะครับมีงานแค่สิบคำเองนะครับนักเรียนก็ นั่ง คัดลายมือให้ดี นะครับบรรทัดหนึ่งอาจจะเขียนได้สักสองคำก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดนะครับ นะ ก็ ถ้ามีอะไรสงสัยประการใดนะครับนักเรียนจะแจ้งมาใน ไลน์ชั้นเรียนก็ได้นะครับ ต้องการให้ ครูทำยังไงนะครับนะ ครับ สำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการคัดลายมือก็ เราได้เรียนรู้เบื้องต้นนะครับคุณครูได้เรียนรู้เบื้องต้น ว่านักเรียนมีความรู้ในเรื่องของการคัดลายมือแค่ไหน ครับลายมือทุกคนเป็นอย่างไรนะครับ ว่างๆก็ ส่งมาในไลน์คัดเสร็จแล้วส่งมาในไลน์ให้ครูดูบ้างก็ได้นะครับ ว่าแต่ละคนเป็นอย่างไร นะครับอยากจะให้นักเรียนทุกคนฝึกบ่อยๆนะครับการคัดลายมือให้สวยต้องฝึกบ่อยๆนะครับ วิธีฝึกง่ายๆนะครับ คัดทุกวันก็ได้ครับ คัดชื่อตัวเอง นะครับใครรักตัวเองก็เขียนชื่อตัวเองสวยๆนะครับทุกวันวันละบรรทัดวันละบรรทัดชื่อตัวเองพอครับ ครับนักเรียนได้ฝึกบ่อยๆฝึกทุกวันนักเรียนก็จะเก่ง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอ ลานักเรียนไปแล้วนะครับ ในชั่วโมงหน้าก็จะต่อเรื่องการคัดลายมือต่อนะครับจะเป็นการ ให้ความรู้นักเรียนนะครับว่าการคัดลายมือนั้นเป็นอย่างไรทำอย่างไร มีหลักการคัดอย่างไร นะครับเพื่อช่วยนักเรียนสามารถคัดให้ได้สวยงาม นะครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องสวัสดีนักเรียนทุกคน ครับแล้วพบกันใหม่ใน พรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ